เอาเลยครับวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มันอยู่กับไลน์เกิลนะครับใน อี พี สี่ นะครับก็ วันนี้ผมจะมา <coughs> มานะครับอ่ามานะครับ มาเล่นนะครับมาเล่นอะไรไม่รู้ครับน่าจะเป็นด่านอวกาศนั่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ ซึ่งน้อยผมไม่ได้ถ่ายคลิปท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ เผื่อท่านผู้ชมไม่มีอะไรดูผมเลยถ่ายนะฮะ ตอนนี้ครับผมจะ ผมจะไป stage วิเศษด่านที่สามในเออ stage พิเศษไม่ใช่ stage วิเศษ ด่านที่สามนะครับ ก็น่าจะเป็นงั้นนะครับ ก็ จากที่เราเล่นไร้สาระมามากพอแล้ว ก็ ตัวที่ผมจะไปใช้นี่แสนแสนเจ้าจะไปไหนก็ไปจะข้าจะใช้ตัวนี้เย่ แล้วตัวนี้ผมก็ไม่ได้อัพเต็มหรอกครับ แค่เวลหกสิบตามที่มันกำหนดมา เอฟแครอนี่ใช้แน่นอน ผมขอเอ้ยโอ้ยกดผิด ทีนี้เหรอครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ เออ ลุง ลุงเอ็มนะครับอ่า ลุงลุงเอ็มนะครับ ก็กับ กับอะไรกับข้าวกับข้าวจับได้ครับกับข้าวโอเคครับ เราจะใช้ลุงเอ็มกับ แป๊บนึงครับเนียน โอเคลุงเอ็มกับบานาค่าก็ได้นะครับว่า โอ้ยไอ โอเคครับก็ ไปกันเลยดีกว่าครับอ่ารู้สึกผมขอย้ายทีมครับ ตัวนี้อัพเต็มแล้วตัวนี้เต็มแล้วตัวนี้ก็เต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มเจ็ดห้ายังไม่ถึงแปดสิบ งั้นก็ตัวเวลยังไม่เต็มมาไว้ทีมนี้หน่อยสักตัวหนึ่ง อ่าเอาหน่อยตัวไหนดีครับอ่าตัวนี้เก่งเอาตัวนี้ครับ โอเค อยู่ไหนเนี่ย กับนี่ครับน้อยหมวกแดงครับเอ้ยเอ้ยเกือบกดแล้ว เราจะใช้ทีมนี้สู้ โอเค ไป stage พิเศษกันเลยเฮ้ยวิเศษแกบอกพิเศษโอ้ ผมไม่เรียนพิเศษเลยเดียวโอเค อ่าแล้วก็จะเอออ่า เออเราก็จะไม่ท้อถอยจากอุปสรรคอะไรใดๆนะครับ รอครับอ่ะมาตอนนี้ผมก็ถึงภูเขาไฟแดงแล้วนะครับอย่างรวดเร็ว มาด่านสามครับไม่รู้ว่าจะผ่านได้ไหมนะ แต่รู้สึกว่าผมเคยผ่านมาแล้ว ขอร้องไม่ใช้หน่อยครับเพื่อนอะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าผ่านได้เปล่า อย่า น่าจะผ่านได้นะ โอ๊ย มีความกระตุก แต่ก็ไม่ค่อยกระตุกมากเท่าไหร่ อ่ะสำหรับในจอผมนะผมว่าไง เฮ้ยเยอะเยอะเยอะไอ้แครอโอ้ย นักแครอมาช่วย เนี่ยแครอชนทีเดียวก็ขี้แตกแล้วครับห้องนี้ อืมอืมลุงเอ็มลุงเอ็ม ลุงเอ็มกับลุงกายครับอ่านำพี่เอ็มพี่กายเอ้ยย่า เฮ้ยย่า ย่าย่า ย่ารู้สึกว่าน่าจะผ่านนะครับ ลุงเอ็มครับลุงเอ็มครับลุงลุงกากครับเอ้ยลุงมูลหน้ากาก อันนี้ไม่ต้องกลัวแร่เลยนะครับอืม โอเคครับเย่ชนะแล้ว โอ้ยไส้กรอกปลาหมึกมาทำไม อ่าต่อไปก็จะเล่นด่านที่สี่กันเลยนะครับอ่า เล่นแบบติดต่อนะครับเป็นโรคติดต่อ ผมขอใช้เพื่อนสักคนกับ คุณพอน คุณพอนก็ได้นะครับแล้วแต่ครับ เดี๋ยวนี่ก็เอ้ย ทำไมเมทิโอมไปสลับกับไอ้ ไอ้นี่ ไม่รู้นะว่าผมผ่านได้เปล่า ขอใช้สักอันเลยก็แล้วกัน นี่แน่เจอกองกำลังของเราไปก็ไม่เหลือแล้วแต่เราใช้ของอะนะ อืม ปัง แครอ บาร์ตบปลา พื้นที่พิเศษมูลสันตา โอเคทุก รู้สึกว่าน่าจะผ่านนะครับ แต่มันโจมตีฐาน นานจัง เพื่อนพวกนั้นโหดแล้วเนี่ย ตายแล้ว โอ้น้ำยาสีชมพู โอเคครับก็จะมา <coughs> ต่อสู้กับเพื่อนกับเวลาการต่อสู้ครับต่อสู้กันสองคนนะครับ ผมจะลองสู้กับคุณเก่งนะครับเป็นเพื่อนผมนะฮะ อ่าโอเคครับโอ้เขาก็เก่งพอตัวนะครับแต่รู้สึกว่าเขาจะติดอยู่ด่านบอสของดินในเปียวรางครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาอยู่ special ครับอ่าเขาเก่งนะครับ เขาเลยไป special นะครับอ่า นี่ก็ได้เซลลี่มาแล้วนะครับอ่าผมก็อยากได้มั่งครับก็ไป ลุยกับเขากันเลยนะครับอืม เขาเก่งครับเราก็จะต้องใช้เพื่อนที่เก่งหน่อยนะครับอาจจะไม่เก่งมากสักเท่าไหร่หรอก ไทยทีมเนี่ยเว้ย รู้สึกอัพฐานจะเยอะกว่าเรานะนี่อ่ะ ฉันว่าอ้าไม่เลยอับดุลลา อุ้ยเซลลี่ ลุงเอ็มลุงเอ็ม ใจเย็น อย่า แครอ ฉันเชื่อใจนายแครอ โอ้โห โหดจนผมสู้ไม่ได้เลย โหดจริงครับ กองหนุนเต็มเลย นี่แน่ปิดเลย ตอนที่คุณเก่งสู้กับผมคุณเก่งก็ใช้ของ โถปืนมิสไซเซลลี่ ใช้มันให้หมดเลยนี่ สมว่าเป็นคุณเก่งเก่งจริง ชื่อคุณเก่งก็ต้องเก่ง เฮ้ยยา มาอีกแล้วพายุฝนของสเตจพิเศษ ไม่ ไม่นะ ฉันไม่ใช่พายุฝนสเตจพิเศษแต่ก็พยายาม สู้อะนะ ไปเลย พวกของเรา ไม่ ถ้ามีเอ็กเวอร์เขารอผมอาจจะตายแล้วเนี่ย โอ้กว่าจะชนะได้ ต้องใช้ของหมดเลย อ่า แล้วผมจะไปเล่นอีกคนหนึ่งพอครับแค่นี้ครับ อ่า ขอสุ่มกันแล้วกันนะ เอา เอาเป็นคุณ คุณอะไรดี อืม อ่า เอาเป็นคุณ เออ คุณไข่ดีนะ คุณไข่ คุณไข่ คุณไข่นะ คุณไข่ คุณไข่นะ คุณไข่ คุณไข่ เอเจอ นี่ครับคุณเจมส์ก็ได้นะอ่า เขาเป็นเพื่อนผมดีนะครับอ่า ผมรู้สึกว่าผมอยากสู้อีกคนหนึ่งครับ แต่เขาหายไหนไม่รู้ของเขา ไหนลองเลื่อนลงไปที่เผื่อเจอ อ่า คุณแซลมอนครับ อืม รู้สึกว่าเขาจะสร้างไอ้ลายใหม่นะครับ อ่า หายของมันนี่ อ๋อเจอครับ นี่ครับ คุณปังปอนครับ อืม ผมเกลียดมันมากครับ อืม แน่ ขอต่อสู้เลยก็แล้วกัน ไม่ใช่เพื่อน จ้า บัม อัพเลยโอ ปัง ลองปล่อยแต่นักตบปลาดูหน่อยสิ ว่านักตบปลามันแรงแค่ไหน อ้าวเผลอกดผิด โอ้โถเอ้ยเอ็กวดแค่รอไปก็ได้ ปัง ดองคี้ กินเป็ดไก่ ปัง ดองคี้ ไม่เป็นไรครับ ผมจะส่งกองกำลังไปด้วย ตุ้ม เรียบร้อยครับ ขี้แตก โอเคครับ อ่า ก็จบแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ อ่า งั้นก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ